สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดูการทำ PowerPoint นะทุกคน ก็คือการนำเสนอนำเสนองานนะทุกคน PowerPoint มันเป็นการเสนองานรูปแบบหนึ่ง เดี๋ยวเราเรามีข้อมูลอยู่ เราจะทำประมาณ สามสี่ สไลด์ เดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้ว่าข้อมูลเยอะหรือเปล่า แต่ละสไลด์เราจะใส่ข้อมูลไม่เยอะนะทุกคน เออถ้าสมมติว่าเวลาเราเรียนหรือว่าเราจะไปนำเสนอหน้าชั้นอะไรแบบนี้ การใส่ข้อมูลเยอะมันจะทำให้เอ่อคนที่ว่าเขาฟังหรือว่าเขาแบบเอ่อได้รับเอ่อความรู้จากเราตอนเรานำเสนอมันจะเป็นพืชมันจะมองไม่เห็นหรือว่ามันจะแบบเอ่อละลานตาข้อมูลมากเกินไปก็คือมันไม่ได้ดีนะทุกคน เราก็คือใส่บางครั้งก็คืออาจจะไฟล์หนึ่งก็คือข้อมูลเต็มใช่ไหม เราก็มีไว้ที่ตัวเอง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นข้อมูลที่ เป็นข้อมูลที่ว่าเราจะนำเสนอก็คืออาจจะเป็นส่วนหัวข้อหรือว่าเป็นเป็นข้อมูลที่ว่าแบบอาจจะไม่มากอะไรแบบนี้ทุกคนก็คือเพื่อสำหรับการรับฟังมันจะได้แบบไม่มากเกินไปเลยแบบนี้ก็คือเหมือนบางครั้งก็คือถ้าแบบมากเกินไปก็คือคนฟังก็ไม่รู้จะเลือกฟังตรงไหนนะทุกคนวันนี้เราก็คือเอ่อจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับ เอส คิว แอล Command นะทุกคน แล้วก็มาทำเป็น PowerPoint พอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอ่อถ่ายวิดีโอตอนเรานำเสนอนะทุกคน ข้อมูลพวกนี้ก็คือเอ่อเกี่ยวกับ เอส คิว แอล นะทุกคน เอส คิว แอล Command ก็คือเราเอ่อหาข้อมูลแล้วก็คือแบบว่าเออเอามาทำทำเป็น PowerPoint อ๋ออันนี้น่าจะเยอะเดี๋ยวเราแบ่งได้สองสไลด์ สองสไลด์สามสไลด์ ก็คือข้อมูลไม่จำเป็นว่าจะเป็นต้องเยอะนะทุกคน อาศัยแบบว่า เออ ให้มันเข้าใจง่ายให้มันเอ่อให้มันเอ่อให้ให้สมมุติว่าคนที่ว่าเขาอ่านหรือว่าเขาดูเขาก็สามารถเอ่อดูได้อะไรแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเยอะเกินไป ก็คือ คนที่ต้องการจะอ่านหรือว่าต้องการจะดูจะแบบเกิด ไม่ไม่ไม่ต้องการจะอ่านนะทุกคน เพราะว่าข้อมูลมากเกินไป คืออันนี้เราก็ทำทำก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะจัดรูปแบบจัดอะไรให้ดูนะทุกคนก็คือมันจะเอ่อใช้งานก็คือสำหรับเราเราคิดว่า ถ้าคนไม่เคยใช้ก็อาจจะยาก แต่ถ้าแบบว่า คนที่ว่าเคยใช้เอ่อ PowerPoint เอ่อไม่ใช่ PowerPoint เคยใช้เอ่อ Microsoft Word เคยใช้ Word นะทุกคนก็คืออาจจะใช้ PowerPoint ได้อืมได้หลายสไลด์เลยอ๋อไม่เป็นไรก็คือใส่ไปเลยเดี๋ยวเวลานำเสนอเราก็คือแบบว่า เราจะนำเสนอแล้วก็อัดอัดหน้าจออัดวิดีโออะไรอย่างงี้ไว้ แล้วก็เอาไปลง YouTube ส่วนอันนี้ก็คือจะทำเป็นวิดีโอการทำสไลด์แบบง่ายๆนะทุกคนก็คือมันไม่ได้แบบเอ่อจำเป็นว่าคนต้องมีทักษะเยอะถึงจะทำได้ แต่ถ้าเกิดเอ่อต้องการที่จะบางครั้งคนทุกคนไม่ได้ว่าเอ่อจะเข้าใจเทคโนโลยีหรือว่าเอ่อมีทักษะทางด้านนี้นะทุกคนก็คือจะได้แบบเออจะให้ทำให้ทุกคนรู้ว่ามันไม่ได้ยากมากนะทุกคน อยู่ในพื้นฐาน เอ่อ สามารถทำได้ อันนี้คือข้อมูลใช่ไหม เราก็แบบ เอ่อ เตรียมข้อมูลไว้ ไว้แล้ว แล้วก็คือเปิดไฟล์แบบ แบบเราก็ได้นะทุกคน ก็คือ เอ่อ อยู่ด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งไฟล์ข้อมูล แล้วเราก็ลากลงแบบนี้ แต่ว่า อันนี้ใน ในกรณีที่ว่าเราเตรียมข้อมูลไว้แล้วก็ทำแบบนี้ได้นะทุกคน แต่ว่า เอ่อ ข้อมูลมีข้อแม้ว่าข้อมูลอย่าเยอะเกินไป ถ้าข้อมูลเยอะเกินไปก็คือแบบ เวลาแล้วเวลาเรานำเสนอเราต้องอ่านทั้งหมดหรือว่าแบบสรุปอะไรแบบนี้ แต่ถ้าแบบเวลา เวลาเรา เอ่อ ทำสไลด์แบบนี้ก็คือเราถือว่าเป็นการสรุปไปในตัวก่อน แล้วก็คือเวลาอ่านก็คือเราอาจจะมีชีตอีกอันหนึ่งเพื่อเสริมนอก เพื่อเสริมในส่วนของที่ว่าในสไลด์ไม่มีอะไรแบบนี้นะทุกคน สิบเอ็ดสไลด์นะทุกคน อาจจะมีสไลด์ เอ่อ สุดท้ายสไลด์สำหรับจบการนำเสนอ ดี เอ็น อะไรแบบนี้ แล้วก็สไลด์การนำเสนอ ก็คืออันนี้เราก็แบบร่างๆหรือว่าอะไรแบบนี้ไว้ก่อนนะทุกคน เอ่อ อาจจะไม่ได้ทำจนเสร็จทั้งหมด แต่ว่าอาจจะแบบ เอ่อ เป็นตัวอย่างว่า เออ คนที่ว่าทำไม่เป็นเลยก็สามารถทำได้ ก็คือให้มันเป็นแนวนะทุกคน คือบางครั้งอ่ะ ทุกคนมีความถนัดไม่เหมือนกัน ทุกคน เอ่อ ไม่จำเป็นต้องว่าแบบเก่งทุกอย่างอะไรแบบนี้ บางครั้งบางคนก็ทำไม่เป็น คือไม่เป็นจริงๆ ก็คือ เอ่อ ไม่ใช่ว่า คือทำไม่เป็นก็ไม่ได้ผิดนะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ เอ่อ ต้อยต่ำหรืออะไรกว่าใครนะทุกคน บางครั้งบางคนคิดว่า เอ่อ คนที่ทำไม่เป็นจะต้องแบบ เอ่อ ด้อยค่ากว่าเขา หรือว่าด้อยค่ากว่าคนที่ทำเป็น แต่บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้ถนัด ถนัดในทางนี้ ก็อาจจะแบบถนัดอย่างอื่นอะไรแบบนี้ ซึ่งเราไม่รู้ หรือว่าเราอาจจะทำไม่เป็นก็ได้ อันนี้ก็เลยเป็นแบบว่า เออ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูจัดรูปแบบอะไรแบบนี้ ว่า เออ ต้องการแบบไหนอะไรยังไง ทำแบบไหน เอ่อ แล้วมันแบบไหนดีอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือเอ่อพื้นหลังยังไม่มีใช่ไหมทุกคน มันจะมีพวกออกแบบไว้ให้แล้วก็มีนะทุกคน อืม แบบนี้มันก็ก็โอเคนะทุกคน มันเป็นแนวเกี่ยวเออดูแบบการศึกษาดูแบบ ดูมีระเบียบ เพราะว่าอันนี้ดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเอ่ออยากใส่ อยากใส่พื้นหลังด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ค่อยค่อยดูคลิปต่อต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำ อันนี้ก็คือเลือกเอ่อจากที่ว่าสำเร็จรูปในเครื่องเอ่อมันจะมีให้อยู่แล้วในโปรแกรม PowerPoint นะทุกคน ก็คือแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็คือมันสำหรับเอ่อคนที่เอ่อไม่เคยใช้ก็คือ ก็คือมันจะมีเอ่อเมนูข้างบนใช่ไหม หน้าแรกปกติมันจะอยู่หน้านี้ก็คือตอนที่เราไฟล์เปล่าๆสีขาวไม่มีอะไรก็คืออยู่ที่หน้าแรกตรงนี้ แล้วก็คือตรงนี้คือแทรก แทรกจะเป็นเอ่อพวกรูปร่างไอคอนเอ่อหรือว่าแผนภูมิ หรือว่านำรูปภาพเข้ามา มันเป็นการอันนี้สร้างสไลด์ใหม่เอ่อมีหลายรูปแบบ ก็คือทำนามบัตรก็ได้ในนี้เอ่อนามบัตรอ้างอิงเอ่อข้อมูลหรือว่าเอ่อรูปภาพประกอบอะไรแบบนี้มันสามารถสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาได้ แล้วก็มีรูป อันนี้จะเป็นรูปร่างนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเออเหมือนครูสามารถใช้นี้ได้ คือเอ่อมีมีหลายมีหลายไอคอนนะทุกคนเหมือนอันนี้ก็คือแทรกรูปจากด้านนอก แต่เราเราจะไม่ได้จะแทรกนะทุกคน มีมีหลายแบบเอ่ออันนี้ก็คือเราเราไม่ได้จะทำอะไรเพิ่ม แต่ว่าในอันนี้ก็คืออาจจะลองดูนะว่ามาที่หน้าแรก เราจะเอาเอาสิ่งนี้ออกดีไหม หรือว่ามันมีแล้วเราก็มันก็เข้ากันกับกับอะไรอะกับสไลด์ของเรา แล้วว่ามันเข้านะ ก็คือเราว่ามีก็ดีเหมือนกันอะไรแบบนี้คือแบบนี้เราว่าได้แล้วอ่ะ ก็คือสำหรับที่ว่าใครทำไม่เป็นเลย ไม่เคยไม่เคยทำอ่ะ แบบนี้ได้แล้วนะทุกคน คืออันนี้เราว่ามันก็สวยแล้วนะ มันไม่ได้ว่าไม่ได้แย่อะไรแล้วก็คือแบบ มันสามารถ นำเสนอได้แล้ว ไม่จำเป็นว่าเราต้องใส่ลูกเล่นอะไรนะทุกคนบางครั้ง ก็คือมัน มันอาจจะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เดี๋ยวลองไปที่ นำเสนอสไลด์ดู อันนี้ก็คือขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมทุกคน เราก็กดลูกศรนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราจะทำการนำเสนอใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ลองทำแสดงตัวอย่างนะทุกคน อันนี้ก็คือเราเข้ามาที่หน้า Present ก็คือหน้านำเสนอนะทุกคน เดี๋ยวเรากดกดมาให้ดูนะทุกคน ปกติด้านซ้ายตรงนี้มันจะมีเอ่อ พวกเครื่องมือตรงนี้นะทุกคนสามารถไปกับอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่าเราต้องการจะออกเดี๋ยวดูก่อนสิ้นสุดตรงนี้นะทุกคน สมมุติว่าตอนแรกเรามองไม่เห็นใช่ไหมเราไม่รู้เลยว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เราก็มาที่ด้านซ้ายเอ่อด้านซ้ายด้านล่างสุด มันจะมี พวกอุปกรณ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคน ถ้าอันนี้ก็จะเป็นปากกานะทุกคนเป็นตัวชี้เลเซอร์ มันจะเป็นแบบนี้อ๋อ อย่างเช่นว่าเรากำลังนำเสนอข้อมูล เอส คิว แอล Command เบื้องต้น อันนี้เป็นการชี้เลเซอร์นะทุกคน ส่วน มีปากกา มีปากกาในข้อความ แบบนี้ หรือว่า ปากกานะทุกคนสมมุติว่า เราต้องการเขียนข้อมูลนะทุกคน ก็สามารถเขียนได้ อาจจะไม่ได้แบบสวย แต่ว่ามันสามารถใช้ได้ ตอนเราเรียนอ่ะ อาจารย์ก็ใช้แบบนี้แหละทุกคน ใช้เมาส์ไม่ได้ใช้ปากกาหรือว่าอะไร แล้วเราอันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกก่อนนะ สิ้นสุดการนำเสนอ คุณต้องการเก็บรายละเอียดหรือไม่ อันนี้เราละทิ้งนะทุกคน ก็คือเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าหน้าที่ว่าเราทำสไลด์ใช่ไหมทุกคน อันนี้คือหลังจากที่เราใส่ออกแบบ ก็คือตอนแรกมันเป็นเปล่าๆ เปล่าๆแบบนี้เลย แล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ แล้วเราก็เลือกโทนสี ก็คือสีนี้ แล้วเราทำการนำเสนอนะทุกคน ก็คือ เอ่อ มองที่มุมด้านล่าง มันจะมีเอ่อตัวนี้ เป็นเหมือนโปรเจคเตอร์อันเล็กๆนะทุกคน แล้วก็ พอเอาเมาส์ไปชี้ มันจะขึ้นว่าการนำเสนอสไลด์ เราก็กด แล้วมันจะขึ้นมาหน้า หน้าแรกที่อยู่ หน้าที่เราอยู่นะทุกคน แล้วเราก็คือแบบว่าสามารถนำเสนอแล้วเราก็กดตรงนี้ก็ได้ ใช้เมาส์กดก็ได้ หรือว่าจะใช้คีย์บอร์ดนะทุกคน ก็คือลูกศรเราลูกศรที่เป็นพิมพ์เราก็สามารถชี้ไปหรือว่าชี้กลับได้นะทุกคน คืออันนี้อันนี้เราทำตัวอย่างให้ดูแค่นี้นะทุกคน แล้วก็คือเอ่อเกี่ยวกับพวกเอ่อลูกเล่นอะไรแบบนี้ ทุกคนก็คือหลังจากดูตัวออกแบบเสร็จแล้ว ก็คือเปลี่ยนการเปลี่ยนตรงนี้ก็คือมันจะมีลูกเล่นมากมายเลยนะทุกคนว่าเออเราจะทำยังไงเอ่อให้มันเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้เราที่จริงเราไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ชอบแบบเรียบๆแต่ว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ดูสองสามอันละกันก็คือพวกนี้มันจะมันจะเป็นแบบลูกเล่นของสไลด์ว่าเออมันจะขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าเวลาเรานำเสนออ่ะแบบขนาดในระดับมหาลัยก็ไม่ได้ว่ามีลูกเล่นอะไรเยอะคือเน้นให้เรียบแล้วก็คือให้ข้อความอ่านง่ายแล้วก็ข้อความไม่เยอะก็คือหลักๆที่สำคัญก็คือให้ข้อความอ่านง่ายตัวหนังสืออ่านออกตัวหนังสือเด่นชัดคือบางครั้งนักศึกษาจะทำแบบเออเขาความสวยเนาะอย่างนี้น่ารักความสวยแต่ว่าเอ่อภาพเบลอภาพแบบว่าบางตัวอักษรภาพแบบว่าหลากไปหมดแบบว่ามันเยอะอะจนตัวอักษรมองไม่ชัดแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการนำเสนองานเอ่อเราทำเรียบๆก็ได้นะทุกคนมันก็มันดีกว่าแล้วก็คือมันสามารถมองข้อความได้ชัดเจนแล้วก็สามารถอ่านข้อมูลนำเสนอได้คืออันนี้ก็คือส่วนลูกเล่นน่ะมันใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่บางครั้งก็คือแบบใส่บ้างอะไรแบบนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกแบบน่าจะตัวข้อความอะไรเงี้ยหรือว่าวัตถุ object ที่ว่าอยู่ภายในบนสไลด์บน stage ก็คือแบบว่ามันจะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้สมมุติว่าอันนี้นะ ก็คือแบบนี้ อันนี้ไม่มีนะ ถ้าไม่มีก็คือเฉยๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราคลิกแล้วก็คือเลือกมันก็จะปรากฏขึ้นแยกหรือว่ารูปร่างรูปดาว คือมันจะเป็นไปตามที่เรากำหนด แต่เราเราไม่เอานะทุกคน อันนี้เราให้ดูว่าเออ เราอยากใส่แบบเนี้ย เราใส่ได้ที่ไหน ก็คือตรงนี้เลย การเคลื่อนไหว อืม ส่วนหน้านี้เป็นเอ่อเกี่ยวกับการนำเสนอทั้งหมดนะทุกคน เหมือนตั้งแต่ต้นจนจบนำเสนอ ก็คืออันนี้กดแล้วก็มันจะขึ้นนำเสนอ มันก็คือมีให้เลือกหลายแบบ มีเอ่ออันนี้จะมีการบันทึกการนำเสนอสไลด์นะทุกคน ก็คือเอ่อหลายๆคนจะใช้วิธีนี้ในการบันทึกหน้าจอเพื่อ เพื่อเก็บไว้เป็นวิดีโอนะทุกคน ก็คืออันนี้ไม่แน่เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราลองทำให้ดูนะทุกคน โอเค อ๋อวันนี้ก็คือขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน